สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถ Suzuki Ciaz นะคะเป็น Eco Car อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่น่าใช้งานนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะเป็นปี 2018 ไม่ใช้งานไปเพียง 52,000 โลนะคะกับราคาขาย 299,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะ ลูกค้านะคะรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถซื้อคนเดียวจบไม่ต้องร่วมไม่ต้องค้ำได้เลยนะคะมีเครดิตปกตินะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าบาทเองนะคะเดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะโปรเจคเตอร์เนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวท็อปนะคะที่จะได้ไฟหน้านี้มานะคะแต่แบรนด์ Suzuki เนี่ยบอกเลยว่าใจป่าใจป้ำมากๆเลยนะคะใส่ออปชั่นมาอย่างครบเลยอย่างสวยงามเลยนะคะซึ่งน่าใช้งานด้วยนะคะกระจังหน้านะคะ4ชั้นเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะคะเป็นโครเมียมแท้นะคะป้ายทะเบียน1ขไข่พสำเภา3183กรุงเทพมหานครนะคะเป็นสีเทาดำสีเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะรับประกันบอดี้ทั้งคันนะคะโครงสร้างทั้งคันเลยนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งกับเครื่องนะคะกับสีนะคะหรือสาดสีแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะหุ้มด้วยเกาะอาลูกหุ้มด้วยฝาครอบนะคะเป็นตาซูซูกินะคะคุณลูกค้าขาเป็นยางปี 2018 นะคะซึ่งติดมากับตัวรถเลยนะคะดอกยางเนี่ยยังเหลือๆเลยนะคะวิ่งได้ยาวๆเลยนะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แกลบนะคะทั้งสองฝั่ง นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะว่าด้านในเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะคะไปชมกันเลย ด้านในนะคะบอกเลยว่าแบรนด์ Suzuki Ciaz เนี่ยคือเป็นเครื่อง 1,200 นะคะเป็น Eco Car เครื่องเล็กนะคะแต่ภายในเนี่ยกว้างแน่นอนนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย มาอยู่ในส่วนของประตูฝั่งคนขับกันเลยค่ะกระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยสีดำนะคะหุ้มด้วยหนังนะคะเบาะหนังนะคะสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะซึ่งสวยงามนะคะทำออกมาได้สวยงามเลยนะคะคันนี้นะ เครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุคือใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะมีเดียนะแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายสะดวกน่าใช้งานนะคะ ฝ้าเพดานนะคะไม่มีรอยยันรอยเจินมาอย่างใดนะคะม่านบังแดดนะคะ ถุงยังไม่แกะออกเลยนะคะบ่งบอกถึงความใหม่มากๆนะคะคันนี้เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันดีกว่า ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะสักครู่นะห้องผู้โดยสารด้านหลัง นะคะ นี่เลยค่ะ กว้างนะคะ กว้างขวางนะ มีพื้นที่นะคะจะทำให้ลูกค้านะคะ ตัวสูงเนี่ยยืดแข้งยืดขาได้เต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะ เบาะหนังไม่มีรอยขาดรอยยุ่ยเหมือนกันนะคะ เบาะข้างหลังนะคะ มีที่พักแขนให้กับคนนั่งด้านหลังด้วยที่วางแก้วน้ำนะคะ สวยงามนะคะ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ คุณลูกค้านะ ราคา 299,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทต่อเดือน ไฟท้าย multi-reflector นะคะ ดวงกลมโตเฉี่ยวนะคะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟเบรกด้านหลังนะคะ เป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ตอนนี้เลยเป็นแบรนด์ Suzuki เนี่ยกำลังมาแรงนะคะ เนื่องด้วยในราคาที่ค่อนข้างดีจับต้องได้นะคะ แล้วเป็นรถปีใหม่นะคะที่สำคัญเลยไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะเหมาะสำหรับในกลุ่มนักศึกษานักเรียนนะคะหรือหนุ่มสาวออฟฟิศนะคะที่อยากมีรถผ่อนเบาๆสักหนึ่งคันนะเอาไว้ขี่ใช้งานตากแดดตากฝนทนแดดทนฝนได้เลยนะคันนี้นะคุณลูกค้าไม่ต้องแดดร้อนไม่ต้องตากฝนหน้าหนาวไม่ต้องกลัวหนาวได้เลยนะคะ สวยงามนะคะเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะตัวนี้ปี 2018 ราคา 299,000 บาทนะคะลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจรถคันนี้นะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอยากจะมาลองขับรถนะคะมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเปิด 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งของทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆและก็รออัปเดตรถคลิปเข้าใหม่ที่จะทำไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ